สวัสดีทุกคน สบายดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเฮงหล้าน้อยสาวลาว สบายดีตอนเช้า เอฟ ซี เช้ามื้อนี้ก็คือฟ้าครึ้มเลย รู้สึกว่ามื้อนี้หั้นสิบ่ร้อนหลายปานใด <laughs> ไคแหน่ เอฟ ซี แต่ว่าเอื้อยเพิ่นคือสิบ่ได้รดต้นไม้เพราะว่าคันแดดบ่ออกนี่ก็คือโซลาร์เซลล์บ่ได้เนาะ เอฟ ซี ได้อยู่แต่ว่าน้ำเพิ่นก็บ่แรงหั้นน่ะ บัดมื้อวานนี้วันเสาร์หั้นแดดแรงแรงร้อนแท้ร้อนว่าแต่ว่าหั้นเพิ่นบ่ทันได้รดเทื่อ มันครึ่งมื้อมันก็เทิน ก็เลยว่าสิรดวันอาทิตย์ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดส้มหมูอีกแล้ว เทื่อนั้นเฮ็ดไป เอฟ ซี แล้วบัดนี้แบ่งให้เอื้อยไพกับอ้ายหั้นนะเมือกิน เมือกิน แล้วบัดนี้เพิ่นไปให้ อ่า คนห้องการชิมแล้วเพิ่นว่าแซ่บ เอฟ ซี ตัวอั่นเทื่อที่เราเฮ็ดส้มหมูครั้งแรกนะ เอฟ ซี หว่างอาทิตย์ก่อนนี่แหละ อาทิตย์แล้วหรือว่าอาทิตย์ก่อนนี่แหละ คลิปที่เราเฮ็ดส้มหมู เอฟ ซี เป็นครั้งแรกของเราเลยที่เฮ็ดละเพิ่นรู้เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นถามว่าเฮ็ดขายบ่ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ด เอฟ ซี เฮ็ดแล้วให้เอื้อยไพเอาลองไปขายเบิ่งบ่รู้ว่าสิได้บ่ เราบ่ทันได้เคยเฮ็ดส้มหมูขายจักเทื่อแล้วสิได้ทุนได้กำไรหรือว่าลุบทุนก็มาลุ้นติดตามนำกัน เอฟ ซี ว่าสิเป็นแนวใดมันสิแซ่บคือสูตรทำอิฐที่เราเฮ็ดบ่ ตอนนี้เราก็เตรียมล้างซี้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมาซอย เอฟ ซี เสียงก็อยากแปลกๆได้หน่อยหนึ่ง ร้อนแรงแล้วแบบเปิดพัดลมถังใส่ตื่นมาแล้วหันใจบ่ออก เอฟ ซี เอ้ย ลุ้นติดตามนำกันว่าสิเป็นแนวใดรสชาติ อ่า ยังบ่รู้เทื่อว่าสิขายห่อเท่าใด เอฟ ซี เดี๋ยวเราเฮ็ดแล้วถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วลองเดามา ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง เอฟ ซี ว่าเราว่าให้เราขายห่อประมาณเท่าใด ราคาเท่าใด ก่อนอื่นเราก็สิมาซอยซี้นก่อน ซอยซี้นฟัก ตอนนี้แม่นได้ต้มหนังปะไว้แล้ว
บ่ได้
เราซื้อซี้นมาแนวละกิโล เอฟ ซี ก็คือหนังหนึ่งกิโลหนังหมูที่จะมาใส่หั้นนะ แล้วก็ อ่า ซี้น ซี้นหมูหนึ่งกิโล
เอาเขียงเข้าไปแล้วดิ
หลังจากที่เราซอยเอ็นอยู่นี่ออกสิเหลืออยู่ประมาณแปดขีด ไล่ออกสองขีดซะ แต่ว่าอันหนังหมูหั้นคือสิได้ออกหลายอยู่ดอก เพราะว่าน้ำมันติดหนังหั้นน่ะหลายหลาย เราสิได้ขูดออกหั้นนะ บัดนั้นซอยแล้วมาชั่งเบิ่งกับซี้นฟักแล้วชั่งเบิ่งมันสิประมาณเท่าใด เหลือเท่าใด บ่คิดว่าเฮ็ดส้มครั้งแรกของอั่นเทื่อนั้นหั้นสิมีคนมักนำ เอฟ ซี เทื่อนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองเลย โอ้ เก่งแท้ ยากเดะหั้นเนาะ แล้ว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  เอฟ ซี นี่ซีนเราก็ฟักเรียบร้อยละอืมพอดีซ้ำตัวนี้ก็ได้ ได้ละ เตรียมซอยหนังต่อบัดนี้ หนังคือสิได้แล้วแหละไปเบิ่งก่อนต้มปลาไว้ ดูสิว้าว เทื่อแล้วนี่หันมีการอันนั่นหนึ่งเฮารู้สึกว่าซีนหั้นน่ะบ่ทันได้อยากฟักแหลกปานใดเทื่อนี้ละน้อยแบบจัดแบบแหลกๆฟักโดนเติบ อืม กล้ามแขนจนขึ้นแล้ว <laughs> เฮาซื้อซีนด้วยงบอ่า แสนแสนห้า เอฟ ซี แต่ว่าเฮาสิไปได้กำไรเท่าใดก็มาติดตามนำกันบ่รู้ว่าสิได้กำไร <laughs> คืนเพราะว่ามันเป็นการครั้งแรกที่แบบ ก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดขายดอกแล้วแบบ อ่า คนห้องการอ้ายหั้นนะเพิ่นเพิ่นเว้าว่าแซ่บ เอฟ ซี <laughs> เฮ็ดขายบ่หั้นนะก็เลยว่าอยากลองซื่อๆตอนนี้ก็โปกไว้ละพักซีนไว้ไปหนึ่งเราก็สิไปเอาหนังมาซอย เอฟ ซี ซอยหนังแล้วเราก็สิไปตัดใบตองขอให้แดด เอฟ ซี เพราะว่าสิเอาใบตองมาอั่นตากหั้นนะคันบ่แดดแล้วเราก็สิได้ ลนไฟ ลนไฟให้ใบตองเพิ่นอ่อนแล้วค่อยสิห่อง่าย นี่ เอฟ ซี แล้วหนังเราก็ซอยได้ประมาณส่ำนี้แล้วจะมาซอยต่อ เอฟ ซี เป็นตาแซ่บเด้งดึงเด้งดึงขนาดเลยมาแล้วน้อยสิมาซอยหนังต่อ นี่ เหลืออีกหน่อยเดียวนึง ซ้ำ จักหน่อยสิไปตัดใบตอง ไปตัดใบตองมาตากแดดไว้ก่อน ตอนนั้นเอ็ดว่าสิคั้นส้มก่อน เอฟ ซี แล้วสิมาดังไฟอันนั้นเอา สิมาดังไฟเผาเพิ่นเอาใบตองนะเพราะว่าบ่เห็นแดด วันนี้เพิ่นออกมาแล้ว ไคแน่แดดออกมาแล้วเอื้อยอ้ายเพิ่นก็หดต้นไม้ได้ น้ำก็คือสิขึ้นแรง เราก็สิไปตัดใบตอง มา ตากแดดปะไว้แล้วเราก็สิมาคั้นส้ม หลังจากที่เราเฮ็ดแล้วไอ้ตู้คองอยู่ <laughs> ให้เพิ่นให้ขึ้นอันเมื่อนั้นช่วยเมื่อหดสวนช่วยเพราะว่า อ้ายเขยเพิ่นน่าจะปลูกต้นไม้บ่หรือแนวใด ไอ้ตู้คองเราอยู่เดี๋ยวฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ขึ้นมาช่วยเอื้อย ไปหดสวน ซอยหนังนี่ง่ายกว่าฟักซี้น มันเด้งดึงดี ฟักซี้นนี่เราใช้เวลาไปโดนเติบแล้วก็กล้ามแขนขึ้นพร้อม ตื่นเต้นเด้เฮ็ดส้มขายครั้งแรกบ่รู้ว่าสิมีคนซื้อบ่ คันลูกค้าตอบว่ารสชาติโอเคเราก็บางทีอาทิตย์หน้าก็สิเฮ็ดอีกเฮ็ดขายอีก แต่ว่าคันสมมุติว่าลุบทุนก็คือสิบ่ได้เฮ็ด <laughs> น่าจะบ่ได้อันนั้นดอก มีแต่ว่าเราเอาแต่ค่าซี้นคืนก็พอ เพราะว่าน่าจะบ่ได้ขายเบิด เพราะว่าให้เอื้อยให้อ้ายกินนำเดะ แล้วตัวเองก็กินพร้อม มีแต่ขายให้มันได้ค่าซี้นคืนแล้วก็เหลือน้อยก็กิน <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดห่อจักพัน ลองห่อเบิ่งก่อน ตั้งใจไว้ว่าจะเฮ็ดห่อเจ็ดพัน พี เอฟ ซี สามห่อซาวเลย ลดให้เพิ่นพันหนึ่ง ถ้าเพิ่นเอาสามห่อเพิ่นก็จะได้เป็นสามห่อซาว คันเอาแต่สองห่อก็สิบสี่พัน เดี๋ยวไล่ให้ พี เอฟ ซี เบิ่ง ห่อเจ็ดพันถูกอยู่จักบาท สิบเอ็ดบาท พี เอฟ ซี ห่อสิบเอ็ดบาทนี่กินก็อิ่มนะ เจ็ดพันนี่นะ แล้วน้อยแบบ คันห่อเดียวนะก็อิ่มเลย แต่คันสมมุติว่าซาวพัน สามห่อ สามสิบสองบาท พี เอฟ ซี คันเอาสามห่อละสามสิบสองบาท แล้วน้อยลดให้พันหนึ่ง <laughs> ถ้าลุ้นติดตามห่อส้มเจ็ดพันกีบของเราเด้อ หรือว่าสิบเอ็ดบาท ว่าจะเป็นห่อประมาณส่ำใด โอเคบ่ ครั้งแรกเลย เราต้องได้มาหารนี่แหละ หารห่อส้มให้มันพอดีกับเงิน หรือว่าให้มันได้กำไรไปประมาณซาวพัน ซาวปลายพันนี่ก็พอแล้ว เฮ็ดครั้งแรกเดะ บ่ฟ้าวเอาหลายก็ได้กำไร กำไรให้ตัวเองกินก็พอละ อื้อหือ ใกล้จะเสร็จแล้ว สู้ๆจ้า จะได้ไปตัดต่อ เด้งดึงเด้งดึงน่ารักมากเลย โอ้ย ใครแต่ว่าอั่นลมมื้อนี้น่ะ มีลมแน่ สู้ๆจ้า ป้าฮ้อนขนาดเลย พี เอฟ ซี ตอนนี้หั่นเป็นเวลา สิบสองโมง สิบสองโมงยี่สิบสองนาที เราเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วปอกกระเทียมตำเรียบร้อย พี เอฟ ซี สิมาก้าวเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญก็คือขั้นตอนคั้นส้มนี่หล้าน้อยสิได้คั้นแล้ว <laughs> มา พี เอฟ ซี เริ่มปรุงเริ่มหยังกันเลย เทื่อนี้หั่นบ่ฮู้ว่าสิโอเคบ่เพราะว่าเราหั้นน่ะฟักซี้นมุ่น มุ่นหลายแรงเลยเพราะว่าสุดแล้วนะรู้สึกว่ามันยังเป็นตอนอยู่หั้นบ่มุ่นหลายแล้วมันบ่แซ่บเทื่อนี้แบบหล้าน้อยแบบเอามุ่นแบบฟักจนว่าแขนขึ้นโดนเติบได้เราฟักซี้นนะมุ่นแท้มุ่นว่าเลย เดี๋ยวสิมาวางไว้นี่ก่อน มาใส่ซี้นเราลงไป นี่สิ มุ่นอีหลีเทื่อนี้หล้าน้อยเฮ็ดอะ เราได้ถุงยางมา จะมาปรุง เราสิคั้นซี้นก่อนคือเก่า กะว่าซี้นเป็นแล้วเราค่อยสิเอาอันนั้น คั้นได้แล้วเราค่อยสิเอาหนังใส่นำหลัง หล้าน้อยจะได้คั้นแล้ว ใส่เกลือไป หลายเติบเลยทั้งซี้นทั้งหนัง เค็มซะล่ะบัดนั้นค่อยตื่มนำหลัง ตามด้วย ผงนัว น้ำตาล ให้แม่กินน้ำใส่น้ำตาลอันนี้ เราใส่ไปหน่อยหนึ่งถุงหนึ่งถุงน้อยหนึ่งลองมึง ตัดให้มันมีรสชาติแบบบ่เค็มเกินไป บ่เค็มนัวเกินไปให้มันมีแบบเค็มมีหวานมี นัวใส่นำ กระเทียมที่เราตำไว้ ตามด้วยข้าวที่เราแช่ไว้ พี เอฟ ซี อันนี้ก็จะเป็นข้าวนึ่งเลยที่เราแช่ไว้ มาคั่น ป้านุ่มมือขนาดเลย นุ่มมือขนาดเลย พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราสิเติมข้าวไปอีกหน่อยหนึ่งก่อน ใส่ข้าวไปเติมอีก ตั้งเวลาไว้ก่อนว่าเราสิ อ่า คั่นจักนาที ค่อยสิเป็น ยี่สิบห้า สิบสองโมงยี่สิบห้านาที ตอนนี้เราก็คั่นไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว เอฟ ซี ซี้นก็ถือว่าเริ่มจะได้แล้วแหละ เราก็เอาหนังลง เอฟ ซี มาคั่นต่อ นี่หนัง ป๊าด ซี้น หนังโลหนึ่ง ซี้นโลหนึ่งของเรา ได้หลายเติบ หนังหั้นนะ อัน ซื้อมาโลหนึ่งห้าสิบห้าพันกีบล่ะ ซอยเอาอันนั้นออก เอฟ ซี น่าจะเหลืออยู่ประมาณห้าขีด เพราะว่าน้ำมันหลายแท้หลายวะ ซี้นหั้นไคแน่ ซอยอันน้ำมันอิหยังออกหั้น ก็สิเหลืออยู่ประมาณแปดขีด บ่ได้ออกหลายปานใด เอาเอ็นเอาหยังออกหั้นนะ ป๊า เอฟ ซี เอาหนังใส่ละ เอาหนังใส่แล้วเป็นตาแซ่บขนาดเลย ฮะ เป็นแล้วเด้นี่ซี้นเรานี่นะ ส้มเรานี่นะ เอาไปปิ้งกินเลยนี่ก็ได้ ลองบ่เอาออกตู้เย็น เฮ็ดแล้วก็บ่เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้ปิ้งมื้อแลงซิมเบิ่ง อืม หวาน ขั้นต่อไป นี่สิเบิ่งเนื้อ ก็คือ กลิ่นส้มนี่ ตึงออกมาจากด่างแล้วเด้นี่ เตะดังละ มันจะได้แล้วแหละ โอ้ย ได้บักหลาย ประมาณ พี เอฟ ซี เฮาสิเฮ็ดก็รอประมาณส่ำนี้แหละ เอาไปห่อใส่ใบตอง อันนี้ห่อเจ็ดพันกีบ ได้ปะหรือว่าใหญ่โพด <laughs> ฮะ จะถึงเส้นไซแล้ว พี เอฟ ซี ใกล้สิแล้วล่ะ สู่ซนมาตั้งแต่เช้าจนจำแลง <laughs> ทั้งเบิดเฮาหั่นบ่แน่ใจว่านับถูกบ่ตอนเฮ็ดปั้นหั้นนะ แล้วบัดนั้นเราสินับใหม่ ตอนนั้นหั้นนับหั้นได้สี่สิบห่อ พี เอฟ ซี ส้มหล้าน้อยได้สี่สิบห่อ ใกล้สิแล้วแล้วเหลือสอง ตัวนี้ เหลือสองห่อสุดท้ายก็แล้วละ สู้ชีวิตมากเลย นั่งจนว่าปวดขา แป๊บ มา ใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ใบตองก็สิพอดีซ้ำเอาแท้ว่าเนาะ คือสิบ่เหลือ มันสิบ่เหลือให้แล้วนี่ แต่ในที่สุดก็แล้วแล้ว เอฟ ซี ก่อนอื่นเบิดเฮาสิมาเมียนอันนี้ก่อน ป๊าดสู้ชีวิตขนาด ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง สี่โมงปลาย หล้าน้อยเฮ็ดส้มตั้งแต่ตอนสิบโมง สิบโมงปลาย จนมาฮอดข้าวสวยบ่ทันได้กินเลยนี่ตอนนี้ มันไปยากนำห่อเนี่ย เอฟ ซี เฮาหั้นนะห่อบ่ทันได้ชำนาญปานใด ว่าเรื่องห่อเรื่องอันนี้หั้นบ่เข้าทางเฮาปานใดแต่ว่าก็อยากลองหั้นนะ ถือว่าพอได้ขายอยู่เฮ็ดขายได้อยู่ <laughs> ห่อก็ได้ ประมาณนี้ เอฟ ซี พอได้ขายอยู่ บ่เป็นหยังเราเน้นรสชาติแซ่บก็พอ บ่เน้นความงาม ในที่สุดก็แล้วแล้วทั้งเบิดสี่สิบห่อหล้าน้อยห่อ คั้นส้มแล้วแต่โดนแต่ว่ามาเริ่มห่อเนี่ยโอ้โดนมากเลย มา เดี๋ยวเราจะเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งแป๊บนึงเมียนอันนี้ก่อน โอ้ลมเย็นจ้ะว่าแต่ค่อยนั่งอั่นห่อส้มตั้งแต่มื้อสวยนี่ขนาดบ่ลม เย็นจ้อยจ้อย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ ดูตาเฮีย ขออนุญาตจัดใหม่ก่อน จัดให้มันงามๆ มานับนำกัน เอฟ ซี มานับใหม่นำกันว่าสิได้จักห่อ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ ห้า เก้า สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด สอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก เจ็ด สาม เก้า เอ้า ไปใส่ห่อหนึ่ง สามสิบเก้าห่อ เอฟ ซี คิดว่าแม่นหลาน้อยได้สี่สิบแม่นแท้ได้สามสิบเก้าอ่ะ ไม่เป็นไรเอ้าเฮีย สามเก้าก็ได้คือกัน นี่ เอฟ ซี ส้ม ส้มหมูหล้าน้อย ครั้งที่สองของเรา ถือว่าครั้งที่หนึ่งหั้นเริ่มต้นด้วยดี เพราะว่ามีคนซีมแล้วเพิ่นบอกว่าแซ่บแล้วเฮ็ดมาขายแหน่ หล้าน้อยก็เลยจัดเลย รอบสองนี่ก็คือเฮ็ดอ่า รวมเบิดทั้งสิ้นหั้นน่ะก็น่าจะประมาณ โลปลายนี่แหละ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราได้มาซอยน้ำมันซอยเอ็นอิหยังออกหั้นนะมันก็เลยว่าเหลือน้อย นี่นี่ก็คือส้มของหล้าน้อยเองเลยเฮ็ดด้วยตัวเองเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนฮอดขั้นตอนสุดท้าย เอฟ ซี สู้ชีวิต มันก็สิโดนแหน่เพราะว่าเราก็บ่ทันทันได้ชำนาญปานใดเรื่องห่อนี่นะ แต่แต่ว่าเฮ็ดคนเดียวว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เอฟ ซี เมื่อยก็อดทน และสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พี เอฟ ซี ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ได้ขายจักห่อเดี๋ยวเรามาอัปเดตนำหลัง เอฟ ซี บ๊ายบาย